ราคาบิตคอยน์วันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม บี ที ซี อยู่ที่ สองล้านสี่แสนห้าหมื่น ครับ บิตคอยน์ก็พุ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ อีเธเรียม แสนสามครับ Bitkub หนึ่งร้อยห้า ครับ หลังจาก มีข่าวว่า Bitkub เตรียมเข้าตลาดหุ้นไทยและก็ฮ่องกงนะครับ เหรียญมีหลายเหรียญก็พุ่งครับตลาดเขียว ขจีแล้วครับสำหรับวันนี้ อันนี้ก็ มาบันทึกการเดินทางของบิตคอยน์นะครับผมราคาบิตคอยน์เฉยๆนะครับ บันทึกไว้เผื่อย้อนมาดูนะครับ เราจะได้ดูราคา ของแต่ละช่วง วันครับ เหรียญ Dogecoin ก็ เจ็ดจุดหนึ่ง ครับ หลังจาก เมื่อ สี่ห้า เดือนที่แล้วก็อยู่ที่ สอง กว่านะครับ สอง นิดๆนะครับ อันนี้ก็พุ่งขึ้นถึง เจ็ดจุดหนึ่ง ครับ สำหรับ Dogecoin เผื่อมีใครอยากดูราคาย้อนหลังก็ กลับมาย้อนดูในช่องนะครับ แล้วก็จะบันทึกไว้ สำหรับไมโคร ไมโครเซเนจีนะครับ คนที่ถือบิตคอยน์ เยอะที่สุดก็ตอนนี้ร่ำรวย มากนะครับ เหรียญทุกเหรียญก็พุ่งขึ้นไม่หยุดนะครับ วันนี้ลูน่าก็ไปที่ ถึง เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม แล้วนะครับวันนี้ โอ พี หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับ ก็ ตลาดก็ ยังมีแนวโน้มขาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ดัชนีความโลภของนักลงทุนก็ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เป็น ในกระดานเทรด Bitkub ครับผม ครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ บันทึกการเดินทางของ Bitcoin เฉยๆนะครับผม